อ้าว สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมจ้าโทนะหลังจากที่ผมไม่ค่อยได้ออกมาเที่ยวนะฮะล่าสุดนี้ไปไหนอุปตาดวะ
Yes
ไปกับอนะนะครับผมก็
สปอนเซอร์เราอะ
วันนี้เราก็จะมาให้อาหารปลาแล้วผม ตอนนี้เราอยู่วัดท่าซุงนะครับผมเรา ตอนนั้นคือเราข้ามมาฝั่งวังมัจฉาก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นคนเยอะ
<laughs> ไม่ใช่เราคิดไว้ไว้อยู่แล้วไง
เดี๋ยวเรา เออไปให้ตากล้องหนึ่งอัน
เอาไปกินนั่นเอง
เดินระวังนะครับผมไม่งั้นเราจะเป็นเหยื่อของปลาสวายได้นะครับ
ไอขี้ตกใจอ่ะ
ปลาสวาย
เออ เล็งเข้าไป
ผมจะให้ดูความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ฮะผมว่ามันไม่ดีอย่างหนึ่งรู้ไหมครับเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ปลามันจะไม่สามารถหาอาหารเองได้ตามธรรมชาตินะครับผมเพราะเดี๋ยวมันก็จะมารอแถวนี้แหละรอให้คนมาให้นะครับผม
อ่า
เหมือนว่ามันจะเป็นการทำบุญแต่ก็ไม่ใช่ไม่ไม่เชิงนะครับผม
ก็ไม่เชิงหรอก
เพราะว่าปลาพวกนี้มันจะหาอาหารเองไม่ได้นะครับผมมันจะมารออาหารที่เราอย่างเดียวนะครับผม
หาเองไม่ได้งั้นน่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศดีกว่านะครับผมไป
อ่า
เจอนี่ทีฝั่งนู้นแล้วกัน
ไปไป
นี่นะผมตอนนี้เราอยู่มาอยู่ณฝั่งของวัดท่าซุงเขาเรียกฝั่งวิหารแก้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ตอนนี้เราดึงเกงนิดนึงตอนนี้เราอยู่ฝั่งเนี้ย ผมเคยมาเที่ยวอยู่ครั้งสองครั้งนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีอันนั้นด้วยเป็นสนามหญ้านะครับผม
อืม
แล้วก็จะมีบ่อข้างในนะฮะ ส่วนเรื่องประวัติความเป็นมาเนี่ยอันนี้ผมก็ลืมไม่ได้ศึกษามาครับผมคือผมตื่นเช้ามาวันนี้แล้วผมจะไปทำบุญนะฮะแล้วก็ ไม่รู้นึกคึกอะไรนะฮะผมเพิ่งไปตรวจงานดูนะฮะว่า ไปไหนก็ไปเนี่ยยังไม่เคยมาวัดท่าซุงนะครับผมก็เลยพามาซะเลย
Okay.
อืมถือโอกาส
ใช่ผมก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้คืออย่างที่รู้ๆนะฮะบางวันเราก็ไม่ลงคลิปนะครับผมเพราะเรา หาคลิปลงกันไม่ทันนะครับผม
งาน ติดงานด้วย
ใช่
อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ยสวยนะ
อันนี้ไม่มีป้ายบอกนะฮะผมจะบอกเฉพาะตรงที่มีป้ายนะครับผม
<laughs>
ถ้าอันนี้จำไม่ผิดโอ้นี่นะครับผม ที่เปิดไฟนะฮะ
ไม่เกี่ยว
กำลัง นึกอยู่ว่าเราจะควรจะไปตรงไหนก่อนนะครับผม คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะฮะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับผม ตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ ส่วนอ่าวิหารนี้ผมก็ไม่รู้นะเขาชื่อวิหารอะไร แต่ถ้าจำไม่ผิดวิหารแก้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ใช่ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น
ส่วนวิหารอันนั้นนั่นวิหารอะไรที่อย่างนี่แหละไอเสียงทองอะ
สวยมาก
ใช่ครับผมแล้วมันจะมีวิหารของปู่ฤาษีลิงดำด้วยนะ อ่ารู้สึกว่าจะวิหารอะไรที่อย่างนั่นแหละมันต้องเดินขึ้นไป
อืมขอความ
แล้วผมก็ เราจะไปเดินดูฝั่งนี้ก่อนไปเดินดูท่ารูปฝั่งนี้ก่อน อันนี้ฝั่งนี้เขากำลังทำงานกันอยู่เลย ก็ไม่มีป้ายบอกนะครับผม
แต่มีพระ
ซึ่งแน่นอนนะฮะผมก็โง่ครับผม
<laughs> โง่อีกแล้ว
ธานี แล้วผมตอนนี้ครับผมเราอยู่นะ สวนสมเด็จย่าใช่ไหมใช่ใช่
สวนสมเด็จ
สวนสมเด็จไม่รู้สมเด็จย่าหรือสมเด็จอะไร
นี่ อืมแต่ไม่รู้ว่า
ความจริงที่คุณผู้ชมเห็นผ่านไปเมื่อกี้ ความจริงมันมีสะพานนะ
อืม
เดี๋ยวลองกอกอคลิปกลับไปนะครับ อ่านะครับผมฟังดูสะพานน้ำท่วมนะครับ ก็เลยขึ้นไปไม่ได้นะฮะจะไปก็ได้ก็แค่สะพานนี้นะครับผม
ใช่โอ้แต่นี่นะ
คือครั้งล่าสุดที่ผมมาในน้ำเขียวมากเลยนะ
อืม
อันนี้ถือว่าน้ำใสขึ้นเยอะแล้วนะเนี่ย
ใช่
แล้วก็รู้จักคน
มีกังหันน้ำ
แล้วครั้งนี้ที่ผมมาเนี่ยมีคนมาเล่นโยคะด้วย แต่ตอนนี้คือไม่มีเลย
นึกว่าลำไทยเก๊ก
เออนี่ ที โอ เอ
<laughs>
แล้วก็ดูจากสภาพแล้วเนี่ยคือ ไม่มีที่ไปต่อแล้วนะผมจะมีก็คือพระพุทธรูปนะฮะ เก้าสิบเก้าองค์หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละเรียงไปยันนู่นนะ
นู่นเลยเหรอ
อ่าที่ขับรถผ่านมาเมื่อกี้คือไม่เห็นนะฮะคือผมถ่ายอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ถ่ายฝั่งพระนะครับผม
อืม
ใช่ เนี่ยแล้วผมจะพาไปดูย่อยๆก่อนนู่นมีบันไดตรงนู้นอยู่ ไปเราจะไป
ไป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 
อ่านะครับผมก็ ขอฝากพื้นที่ช่วงนี้นะครับผม อ่า ลงโฆษณาหน่อย โปรโมทโปรโมทอย่าลืมนะครับผมไปฟังเพลงไม่กล้าพอนะครับผมทางช่อง
<laughs> พอปู
Ato Music นะครับผม เอ ทีโอ
อัตโต้
นะครับผม
อัตโต้นะ
Ato Music นะครับผม ก็อย่าลืมไปหาฟังกันได้นะฮะคือ
เดี๋ยวมันจะ
ไม่รู้คลิปนี้ลงไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าเพลงจะลงหรือยังก็เร็วๆนี้นะครับผม
ได้ได้ดูแน่
ใช่ได้ได้ดูได้ดูได้ฟังกันแน่ครับผม
ขอกันไว้อ่ะโห
ผมบอกได้เลยว่า
เละ
ฮะ
<laughs> ล้อเล่น
ผมบอกเลยว่าเป็น เป็นเพลงแรกของช่องเรานะครับผมที่ ได้ร่วมมือกับทาง อ่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมซึ่งทำมาเป็นเพลงนี้ขึ้นมานะครับผม
อืม
แล้วก็แน่นอนนะครับผม เราจะไม่ได้ลงช่องนี้นะฮะเราจะลงช่องเฉพาะเพลงเลยนะฮะก็อย่าลืมไปฟังผมโควง cover แล้วก็มีคนอื่นร้องอีกเยอะแยะเลยนะครับผมจาก
อืม
อาโต้มิวสิกนะครับผม
เอ๊ะมัน มัน อ๋อนี่ ถักขึ้น
ตะตุ่มตวงนะครับผมนี่นะครับผม คือมียาวตลอดไปยันนู่นเลยนะครับ
โอ้โห ต้องขออภัยกับพื้นที่ด้วยเนาะ
นะครับผม จริงๆตรงนี้ความจริงเมื่อก่อนเนี่ยมันสวยมากเลยนะถ้าเขาไม่เอาไอ้ที่มูดูดอากาศมานะ
อืม ใช่
แล้วก็แพนกล้องไปทางนี้นะครับผม ทางนี้คือประตูเขาปิดนะผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผม ป้าเดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายนะครับผม
อ่ะ
อ่าเขาเรียกที่ไหนวะ อ่าวัดแก้วใช่ไหม
วิหารแก้ววิหารแก้ว
วิหารแก้วนะครับผม
ไปไปไป
ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับผมก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เที่ยวนะฮะเพราะว่าหาช่วงวันว่างเนี่ย ยากมากนะครับผม
เปล่าช่างภาพไม่ว่างด้วย
แล้วก็นะครับผมอย่าลืมไปฟังเพลงนะฮะไม่กล้าพอทาง
<laughs>
Atto Music นะครับผม พิมพ์คำว่า เอ ที โอ นะครับผม
ไม่ใช่ ที โอ เอ นะเว้ยเฮ้ย
เอ ที โอ นะครับผม แล้วก็ ฝากนะครับผม คลิปทิ้งท้ายเป็นวิหารแก้วใช่ไหม
เออ
อ่าฝากคลิปทิ้งท้ายเป็นวิหารแก้วภาพสวยๆแล้วก็รวบรวมภาพสวยๆที่ถ่ายมาทั้งหมดนะ ไปครับผม
ไป
เจอกันบ๊ายบาย
จ้า